สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมาสิงอยู่ในร่างของคนคนหนึ่งไม่ใช่นะครับ ผมอยู่นี่นะ <laughs> อยู่นี่นะครับเลเวลหนึ่งเลยนะครับ ผมไปเจอเกมนี้เข้ามาครับ ดูเหมือนน่าสนใจ ผมเลยลองเข้ามาเล่นดูนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันนี้อันนี้เนี่ยมีอัปเกรดด้วย เดี๋ยวนะ มีเครื่องสร้างความเสียหายเลเวลหนึ่งนะครับ มีสุขภาพทั้งหมดนะน่าจะเป็นเลือดเรานะครับ การ regen เลือด ฟื้นฟูเลือดได้เร็วขึ้น อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นพวก เอช พี นะครับ อันนี้การพุ่งชน หนึ่งคะแนน อ่า ผมเอาเป็นข้างความเสียหายก่อนเลยละกันครับ นี่เลย แล้วก็อ่าอีกอันนึงเหรอ เอาเป็นฟื้นเลือดเร็วๆแล้วกันครับ นี่ฮะ อ่า มา อันนี้ อ่ะ เป็น damage สามเลยนะครับ มา เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เขาให้เราเข้าไปที่จุดนี้เหรอ เฮ้ย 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 อ่า ฮ่าฮ่าต่อสู้กัน มา มาเลยฮึบปุ๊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 บโอ้โหทำ damage สูงสุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหฆ่ามอน ฆ่ามอนได้แบบมันๆฆ่ามันได้แบบมันๆฮึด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 เฮ้ย เฮ้ย มาสิแบบนี้ มาดิเอาไม่ใช่นั่นคนเล่นด้วยกัน เอาเลเฟิลฆ่าบอส อ่าเอ้ยยอฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าว เหมือนผมโดนลาดบอสครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่บอสดิ มันเป็นตัวใหญ่ๆ นี่ อือหือ อือหือ โชเดะ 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 เขาบอกว่ามี เอ เอฟ เค ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวยังไง เอ เอฟ เค โหมด E คืออะไร อ๋อ เป็นแบบตี auto เลยครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดกดตรงนี้นะ ตรงไอ้เนี่ย เอ เอฟ เค โหมด E เนี่ย มันจะตี auto ให้เราเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็รื่นครับ รื่น รื่น แต่เลือดเราเนี่ยเริ่มไม่ลื่นแล้ว <laughs> เลือดจะหมด เดี๋ยว ใจเย็นไอ้หนุ่ม เอา regen เลือดด้วย นี่อีกอันหนึ่งอ่ะ เป็นสามสามหมดเลยแล้วกันนะครับ เพิ่มเลยนิดนึง นี่ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ผมเวลสองไปแล้วครับ มา ด่านที่เก้า ช่วยได้ โอ้โห ตัวใหญ่จังวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ฮึด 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 อ่ะ โชเดะ โชเดะ สับไป สับไป ดาบ ตอนนี้ผมมีดาบอยู่เล่มเดียวนะครับ คือดาบตัวนี้นะ ไม่รู้ว่ามัน drop ดาบด้วยหรือเปล่านะครับ มอนพวกนี้ ถ้า drop ดาบด้วยนี่โห บอกเลยว่าเท่จัดๆ อ่ะ เพิ่มกันหน่อยฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่รอดนะครับ damage ต้องหนักนิดนึง พึบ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  อื้อหือ อย่างนี้สบายครับ อย่างนี้สบาย มีแบบ auto แบบนี้ มันรู้สึกว่าจะมีเนี่ยครับ หนึ่งร้อยด่านนะฮะ หนึ่งร้อยด่านนะครับ นี่เลย ตอนนี้อยู่ด่านที่สิบห้า อ่า โอ้ แต่เลือดผมสิ จะไหวหรือเปล่าครับ แบกไหวไหมเนี่ย มา เฮ้ย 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 โอ้โห นักดาบ นักดาบ นักดาบโซโร <laughs> นักดาบโซโล มา ปึ๊บ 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 อื้อหือ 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 ฟันแหลก ฟันแหลก มา regen เลือดกันหน่อย นี่ ฮึบ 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 เฮ้ย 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 เหมือนเราจะตุย เหมือนเราจะตุย เฮ้ย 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 จะตายก่อนไหมเนี่ย จะตายก่อนไหมเนี่ย เฮ้ย ไอ้ยา เออ เรียบร้อย เอาละครับ คุณผู้ชมครับ แล้วหลังจากที่ผมไปหา code นะฮะ พักหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ดาบอันนี้มาครับ นี่ เดี๋ยวให้ดู ให้ดู ให้ดู เห็นไหมเนี่ย มองไม่เห็น อันนี้ละกันครับ นี่ ตัวนี้ครับ damage อยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวจะหา code มาให้นะครับ ก็คือจะเป็น code นี้เลยนะครับ ท่านผู้ชม ทางนี้ ทางนี้เขาใช้อยู่ที่ ห้าสิบ gem นะครับ ในการที่จะได้ดาบอันใหม่นะฮะ อันนี้ใช้ สองร้อยห้าสิบ อันนี้ใช้ หนึ่งพัน ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ นี่ไป ครับ ผมจะไปฟาร์มต่อแล้วครับท่านผู้ชม คนเดียวเฟี้ยวได้ เอ เอฟ เค เลยครับ มา เลเวลเจ็ดก็เฟี้ยวแล้วครับ เฮ้ย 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 <laughs> ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า อย่างแรง อย่างแรง บอกเลยว่าแรงมากๆ ฮึบ ฮึบ โอ้โห damage โคตรหนัก อย่างนี้สิ ถึงกับจะเป็นเราได้นะ เออ นี่ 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 นินจาแห่งโคโนฮะ นะฮะ ไม่เสียชื่อนะครับ มา มา นี่ โชเดะ โชเดะ เออ อย่างนี้สิมันหน่อยนะครับ โอ้โห damage หนักๆแบบนี้ ค่อยเฟี้ยวหน่อย อ่า ผมว่าผมน่าจะไปเกินนะคราวเนี้ย เพราะด้วยเรามีดาบที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ เลือดก็พอประมาณ นี่ โอ้โห เลเวลสิบเอ็ด ยังสู้ดาบเลเวลเจ็ดของเราไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห ยังแจ่ม มา พึบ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  โอ้โห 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 ดูครับ นินจาคนนะฮะ ของเราฮะ สับแหลก สับแหลก สับแหลกแบบนี้ สับแหลกแบบนี้ ดาบนี้ผมได้มาจากการใส่ code นะครับ ขอย้ำว่าผมได้มาจากการใส่ code damage ก็อยู่ที่พอประมาณนะสามสิบนิดๆนะฮะสามสิบหน่อยๆ แต่บวกกับความหล่อเท่ของผมด้วยแล้ว มันก็เลยแรงขึ้นครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้สับเละ สับเละ แบบนี้สับเละ พึบพึบอ๋อ ผมว่าน่าจะได้ถึงด่านสามสิบเลยนะฮะ พึบฟึบฟึบฟึบอืมอืม อ๋อ เอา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 ว่ะ เอาว่ะ มอนแถวนี้โหดว่ะ มอนสามสิบผมว่าโหดจริงฮะ โอ้ดูตัวอย่างใหญ่อ่ะ โอ้ไททันปะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห เออเออเอออ่ะแตก โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูครับว่าผมเนี่ยจะเก่งขึ้นขนาดไหนครับท่านผู้ชม ไป เอาละครับคุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ครับผมก็เล่นมาเป็นระยะเวลานานกว่า สี่ ชั่วโมงนะฮะกับ map map นี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยผมเลเวลนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ กำลัง ไปที่ด่าน สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วตอนนี้คือผมก็อัพ rank ไปใหม่นะครับ ไม่ใช่อัพ rank สิ อัพ status ใหม่นะครับ โดยการยอมเสียสละนะฮะ gem นะครับในการ restat ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ตอนนี้ดาบของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วนะครับ ผมก็เลยต้อง restat ใหม่นะฮะ เพื่อที่ จะ support กันครับ คือต้อง regen ตรงนี้เนี่ย จริงๆเราไม่ต้องอัพก็ได้นะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราตีเร็วนะ ยิ่งเราตอนเราผ่านด่านนะครับท่านผู้ชม พอเราผ่านด่านปุ๊บ ตรงเนี้ยค่าพลังชีวิตของเรามันก็ฟื้นฟูอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเอาตรง regen เข้ามาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเต็มแล้วนะครับ นั้นเอาเป็นอัพเป็นเลือดนะฮะ อัพเลือดกับอัพโจมตีจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองแบบเป็นทางการนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยเราได้เยอะขนาดไหนนะครับ ส่วนดาบของผมตอนนี้ครับจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ <laughs> อย่างเท่นะครับ แรงด้วยนะ ตอนนี้ของของผมเนี่ยก็คือ อันนี้เลยนะครับ ใช้ดาบที่อ่าเหมือนกันนะครับสามเล่มนะครับ รวมกันก็จะได้กลายเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะอัพดาบต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้คือดาบที่ผม ใช้มาก่อนหน้านี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับ map แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ได้ยากนะครับ ก็แค่ฟัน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  แล้วก็ฟัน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 ไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพื่อที่จะผ่านด่านไปให้ไกลที่สุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ย ไปไกลสุดนะครับ ก็คือด่านที่เจ็ดสิบนะฮะ อ่า ด่านที่เจ็ดสิบนะครับ ยังไปไม่ถึงร้อยนะครับ ก็จะพยายามต่อไปนะครับ อ้อ ลืมบอกไปนะครับ ก็คือ map map นี้เนี่ยสามารถสร้างห้อง vip ได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นห้องฟรีนั่นเองนะครับ ใครที่อยากเก็บเลเวล เก็บอ่าความเก่งไว้ คนเดียวแบบไม่ให้มีใครมารบกวนก็สามารถสร้างแล้วก็เล่นคนเดียวได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ